ยาพาราที่เรารับประทานแก้ปวดหัวเป็นประจำนั้นมีวางขายอยู่สองขนาด หนึ่ง สามร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัม และ ห้าร้อย มิลลิกรัม ส่วนใหญ่จะเป็น ห้าร้อย มิลลิกรัม คนเราต้องการปริมาณยาแตกต่างกันตามน้ำหนักตัวของแต่ละคน ซึ่งปริมาณที่ถูกต้องคือ ต้องทานยาในขนาด สิบ มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อครั้ง และทานห่างกันครั้งละประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง คิดง่ายๆ หากคุณน้ำหนักตัวไม่เกิน ห้าสิบ กิโลกรัม ก็เลือกรับประทานเพียง หนึ่ง เม็ด แต่ถ้าหนักมากกว่า ห้าสิบ กิโลกรัม ก็รับประทาน สอง เม็ด ไม่ว่าจะหนักเท่าไหร่ก็ไม่เกิน สอง เม็ดนะครับ แต่ก็ไม่ควรติดต่อกันเกิน ห้า วัน เพราะจะส่งผลเสียถึงตับได้ เราควรแก้อาการปวดหัวด้วยการบำบัดด้วยน้ำ หรือนวดด้วยน้ำมันหอม หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน และอาหารพวกเนื้อรมควัน ไส้กรอก เบคอน ผงชูรส และหันมาดื่มน้ำขิงในช่วงบ่ายที่มักมีอาการเครียด หรือทานพวกอาหารธัญพืชข้าวซ้อมมือ แม้แต่การเดินเล่น ออกกำลังกาย ฟังเพลงเบาๆสัก ห้า นาที ร่างกายก็จะหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นยาแก้ปวดหัวขนานเอกเลยล่ะครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพ โทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
นักเรียนโรงเรียนตราดสรรเสริญข้ามถนนถูกรถบรรทุกชนบาดเจ็บ ขณะที่ฉกนย.ตราดเข้มการส่งจักรยานยนต์ไปต่างประเทศหลังพบส่งออกผิดกฎหมายหนักขึ้นปภ.ตราดเตือนประชาชนระวังฝนตกหนักบางพื้นที่และวาตภัยในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้ วิเชียรเปิดตัวทีมตราด เอฟ ซี เลกสอง ดึงนักเตะชั้นนำร่วมทีมบอกกองเชียร์เราจะกลับมา นักเรียนโรงเรียนตราดสรรเสริญวิทยาคมข้ามถนนถูกรถบรรทุกชนบาดเจ็บ เมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่หน้าโรงเรียนตราดสรรเสริญวิทยาคม เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับการประสานให้รับผู้บาดเจ็บ เป็นนักเรียนหญิงโรงเรียนตราดสรรเสริญวิทยาคม หลังถูกรถยนต์ชนขณะข้ามถนนโดยได้นำตัวส่งโรงพยาบาลตราด จากนั้นร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุพบรถยนต์บรรทุกยี่ห้อซูซูกิหมายเลขทะเบียนบช ห้าแปดเจ็ดเจ็ด ตราด สภาพรถด้านหน้ายุบเล็กน้อย ทราบชื่อคนขับนายวิสันทัดหลาย อายุ ยี่สิบสี่ ปี อยู่บ้านเลขที่ สิบสามทับสี่ หมู่หนึ่ง ตำบลหนองคันทรง อำเภอเมืองจังหวัดตราด เบื้องต้นจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าผู้บาดเจ็บกำลังข้ามถนนโดยใช้ทางม้าลาย เพื่อข้ามไปยังฝั่งโรงเรียนตราดสรรเสริญวิทยาคม แต่ระหว่างข้ามถูกรถยนต์บรรทุกคู่กรณีพุ่งชนจนได้รับบาดเจ็บ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาชดใช้ค่าเสียหายต่อไป หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดเข้มงวดรถจักรยานยนต์ส่งออกต่างประเทศหลังมีการลักลอบโดยผิดกฎหมายส่วนรถจักรยานยนต์ที่ยึดได้ สี่สิบสี่ คันให้นำเอกสารมายืนยันในเดือนกันยายนนี้เวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินที่ หนึ่งแปดสอง บ้านหัดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนาวาเอกปีชารัตนสำเนียงรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดเป็นประธานในการประชุมหารือเรื่องการนำรถจักรยานยนต์มือสองออกนอกประเทศมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทั้งด่านศุลกากรคลองใหญ่ขนส่งจังหวัดตราดสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่และนาวาโทสราวุธบุตรเสรีชัยผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินที่หนึ่งแปดสองร่วม นาวาเอกปีชาชี้แจงว่าเมื่อต้นปีที่ผ่านมาทางทหารได้ทำการยึดรถจักรยานยนต์มือสองจำนวน สี่สิบสี่ คันพร้อมป้ายทะเบียน ห้าสิบสอง ป้ายหลังจากเจ้าของมีความพยายามในการส่งออกไปยังประเทศกัมพูชาและสามารถจับกุมนายเซงเขียวหวานไว้ได้หนึ่งคนเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งจากการตรวจสอบหลักฐานยังไม่สามารถนำมาแสดงได้ซึ่งการดำเนินการส่งรถจักรยานยนต์ที่ผ่านมามีการดำเนินการมาแล้วหลายครั้งและไม่มีการนำเอกสารมาแสดงให้ถูกต้องตามกฎหมายและไม่มีการนำหนังสือมอบอำนาจมาให้เจ้าหน้าที่เพื่อให้ตรวจสอบที่ผ่านมาทำกันโดยไม่เคร่งครัดทำให้มีการลักลอบเกิดขึ้นบ่อยครั้งเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในส่วนทางราชการที่เกี่ยวข้องจะต้องทำหลักฐานการส่งออกให้ถูกต้องเพื่อมายืนยันว่าไม่ได้เป็นรถจักรยานยนต์ที่ได้โจรกรรมมาและควรให้เจ้าของมาดำเนินการด้วยตนเองในส่วนของรถจักรยานยนต์จำนวน สี่สิบสี่ คันนั้นได้ให้ทางเจ้าของนำเอกสารมาแสดงและยืนยันว่าไม่ได้มีการโจรกรรมมาให้ฝ่ายทหารและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้และถ้าไม่นำมาทางทหารจะทำการยึดเป็นของราชการต่อไป ปภ.ตราดเตือนประชาชนระวังปัญหาจากฝนตกหนักบางพื้นที่และวาตภัยในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดประกาศแจ้งเตือนระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ล่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้จะทำให้มีฝนตกเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ในระยะนี้เพื่อเตรียมความพร้อมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาวาตภัยอาจสร้างความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนบ้านเรือนโรงเรือนพืชผลทางการเกษตรของเกษตรกรทางจังหวัดจึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแจ้งเตือนประชาชนและเกษตรกรที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งทะเลที่ราบต่ำริมน้ำที่ลาดเชิงเขาในพื้นที่เสี่ยงภัยทราบเกี่ยวกับภัยอันเกิดจากฝนตกหนักและคลื่นลมแรงซึ่งอาจสร้างความเสียหายให้กับประชาชนโดยขอให้ดูแลบ้านเรือนให้มั่นคงแข็งแรงชาวประมงควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้พร้อมกันนี้ขอความร่วมมือสื่อมวลชนในพื้นที่ทั้งวิทยุกระจายเสียงวิทยุชุมชนเคเบิลทีวีเสียงตามสายหรือหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้านเร่งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยเฝ้าระวังผลกระทบในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและอำเภอทุกแห่งขอให้เฝ้าระวังและตรวจสอบเส้นทางฝายเขื่อนอ่างคันกั้นน้ำตลอดจนสิ่งก่อสร้างป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงหากพบไม่ปลอดภัยหรือติดตั้งโดยไม่ได้รับอนุญาตขอให้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่โดยเคร่งครัด
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
วิเชียรทรัพย์เจริญเปิดตัวทีมตราด เอฟ ซี เลกสองดึงนักเตะชั้นนำร่วมทีมบอกกองเชียร์เราจะกลับมาเดิมพันศักดิ์ศรียอมถอยหากไม่ดีขึ้นประกาศขายที่กว่า สิบห้า ล้านใช้จ้างนักเตะถึงจบเลกสองเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดนายวิเชียรทรัพย์เจริญประธานที่ปรึกษาสโมสรตราด เอฟ ซี พร้อมด้วยนายคาราวุธหงวิเศษประธานสโมสรพร้อมคณะกรรมการสโมสรนายประภาสนาคพงศ์หัวหน้าผู้ฝึกสอนและสตาฟโค้ชเปิดแถลงข่าวกับสื่อมวลชนและกองเชียร์ชาวตราดจำนวนกว่า สามร้อย คนนายสราวุธกล่าวขอโทษต่อกองเชียร์ถึงผลงานของทีมตราด เอฟ ซี ในเลกแรกที่ผลงานไม่ดีและจมอยู่ท้ายตารางซึ่งขอให้ทุกคนลืมและกลับมาสนับสนุนและเชียร์ทีมต่อไปในเลกที่สองซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นจากนั้นวิเชียรทรัพย์เจริญได้กล่าวกับทุกคนว่าแม้ประธานสโมสรจะกล่าวให้ชาวตราดลืมความหลังแต่เราลืมไม่ได้เพราะชาวตราดทุกคนเห็นแล้วว่าทีมตราด เอฟ ซี มีผลงานที่ไม่ดีและทำให้ตกอยู่ท้ายตารางและแข่งกับทีมไหนก็เสียประตูจำนวนมากซึ่งรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ในเลกสองทีมตราด เอฟ ซี มีนักเตะใหม่ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่มีฝีเท้าดีจะทำให้ทีมตราด เอฟ ซี มีผลงานที่ดีขึ้นและขอประกาศกับพี่น้องชาวตราดว่าทีมตราด เอฟ ซี จะกลับมา วิเชียรทรัพย์เจริญกล่าวอีกว่าแม้วันนี้เงินจะเป็นปัจจัยสำคัญและครอบครัวเป็นห่วงแต่ตนเองได้ตัดสินใจแล้วว่าจะสร้างความสุขและความสนุกให้กับชาวตราดที่ต้องการมีทีมฟุตบอลที่เล่นสนุกและประสบความสำเร็จซึ่งในวันนี้ได้ตัดสินใจขายที่ดินอีกแปลงในราคา สิบห้า ล้านบาทเพื่อใช้จ้างนักเตะอีก สี่ถึงห้า เดือนนี้เพื่อจะทำให้ทีมตราด เอฟ ซี กลับมาอยู่ดิวิชั่นหนึ่งต่อไปและหากไม่สำเร็จก็พร้อมไปกราบผู้สูงอายุและพร้อมหันหลังให้กับวงการฟุตบอลต่อไป
เราจะแก้ร่วมกัน สามสิบเอ็ดธันวา ถ้าผมทำอะไรไม่ได้เลย ท่านจะเห็นมีคนคนหนึ่งอายุหกสิบเก้าปีผมจะคุกเข่ากราบท่าน แล้วจะประกาศว่าไม่มีชื่อวิเชียรในฟุตบอลอีก ผมเรียนอย่างนั้นเพราะผมเป็นคนจริงพูดตรงไหนตรงนั้น นะครับแล้วผมยินดี ที่จะทำในห้าเดือนนี้ทั้งทั้งที่ผมยังไม่รู้ยังไม่ได้ปรึกษาว่าจะไปเอาตังค์ที่ไหน แต่ผมเชื่อว่า เดี๋ยวก็ดี ตอนนี้ก็มีคนติดต่อซื้อที่ผมซื้ออะไรผมนะ ผมก็ขาย เพราะผมได้มาจากการมาอยู่ตราด ปีที่แล้วผมขายแปลงหนึ่งตอนตอน ไอ้คนขายอยู่ไหม คนขายพอเราหาเงินมาด้วยความยากลำบาก เราไม่เคยไปคดโกงใคร เราสู้มา ท่านก็สนับสนุนกันโดยการมาซื้อตั๋ว มากที่สุดบางทีคนนิดเดียวมีเงินตั้งแสนกว่าเกือบสองแสนก็มี ท่านครับก็ช่วยบอกพวกเราเลขสองนี้ ให้มันขึ้นเลขสองแสนทุกครั้งทุกครั้งก็ดีครับ มาช่วยกันครับ เล็กก็จริงแต่ใจสู้ทุกคน รับรองนะมันใส่ตาแล้วรวมทั้งมาเทสติ้งก็จะสู้
หลังจากนั้นทีมตราด เอฟ ซี ได้ลงอุ่นเครื่องกับทีมแสลง เอฟ ซี จังหวัดจันทบุรีโดยนำนักเตะใหม่ลงแข่งขันผลปรากฏว่านักเตะใหม่สามารถทำผลงานได้ดีและยิงประตูในครึ่งแรกสองประตูและในครึ่งหลังอีกสองประตูท่ามกลางเสียงตบมือของกองเชียร์ตราด เอฟ ซี ที่เห็นผลงานของนักเตะที่เล่นได้ดี จังหวัดตราดรณรงค์สวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จับปรับจริงถนนเขตชุมชนทั้งเจ็ดอำเภอ จังหวัดตราดร่วมกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดรณรงค์การสวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่นำร่องเขตชุมชนเมืองเพื่อไม่ให้ประชาชนชาวตราดเสียชีวิตหรือบาดเจ็บจากศีรษะอีกต่อไปจึงกำหนดจับปรับจริงสำหรับผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้ายที่ไม่สวมหมวกนิรภัยโดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไปบนถนนในเขตชุมชนทั้งเจ็ดอำเภอดังนี้ หนึ่ง อำเภอเมืองตราดเส้นทางเริ่มจากตัวเมืองตราดแยกไปทางอำเภอคลองใหญ่ถึงแยกเข้าบ้านไร่ป่าระยะทาง สี่ กิโลเมตรและเส้นทางจากหน้าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดถึงตู้ยามหนองเสม็ดระยะทาง หก กิโลเมตร สอง อำเภอแหลมงอบเส้นทางเริ่มจากหน้าที่พักสายตรวจตำบลน้ำเชี่ยวถึงกระโจมไฟแหลมงอบระยะทาง เจ็ด กิโลเมตร สาม อำเภอเขาสมิงเส้นทางจากถนนสุขุมวิททางแยกหน้าอำเภอเขาสมิงถึงทางแยกพนมพริกตำบลประณีตระยะทาง เก้า กิโลเมตร สี่ อำเภอคลองใหญ่เส้นทางเริ่มจากหน้าสถานีตำรวจภูธรไม้ลูดถึงด่านหาดเล็กระยะทาง ยี่สิบสาม กิโลเมตร ห้า อำเภอบ่อไร่เส้นทางเริ่มจากทางแยกเข้าโรงพยาบาลบ่อไร่ถึงหน้าที่ว่าการอำเภอบ่อไร่ระยะทาง สี่ กิโลเมตร หก อำเภอเกาะช้างเส้นทางเริ่มจากถนนสายคลองสนถึงไก่แบ้ระยะทาง สี่ กิโลเมตรและ เจ็ด อำเภอเกาะกู่เส้นทางจากถนนสายสามแยกคลองหินดำหมู่ที่หนึ่งถึงบ้านของเจ้าหมู่ที่สองระยะทาง สิบ กิโลเมตรจึงก่อให้พี่น้องประชาชนชาวตราดร่วมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนสวมหมวกนิรภัยทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อนอย่างจริงจังและต่อเนื่อง อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับชาวประมงและกลุ่มอนุรักษ์เมื่อช่วงเย็นวานนี้ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลแม่รูดนายชลทิศสุรัตน์วดีอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเป็นประธานในการประชุมหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับชาวประมงพื้นบ้านและกลุ่มอนุรักษ์ในพื้นที่โดยมีนายสุวัฒน์การอธิเรกลาภผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตะวันออกจังหวัดระยองเข้าร่วมสำหรับการพบปะกับกลุ่มประมงพื้นบ้านครั้งนี้นายชลทิศได้ชี้แจงกับกลุ่มประมงว่าขณะนี้ทางรัฐบาลได้มีการประกาศยกเลิกเครื่องมือประมงบางชนิดอาทิเช่นเรืออวนลากแขกเรืออวนรุนเรืออวนล้อมปากกระตักเรือปั่นไฟไม่ให้ออกทำการประมงอีกจึงได้เดินทางมาพบเพื่อขอรับข้อมูลความคิดเห็นจากชาวประมงพื้นบ้านรวมถึงเรื่องของการอนุรักษ์เช่นเรื่องโลมาตายที่อ่าวไทยและการอนุรักษ์โลมาเรื่องคลื่นเซาะชายฝั่งตำบลแหลมกลัดซึ่งข้อมูลที่ได้ทั้งหมดในครั้งนี้จะนำเสนอให้รัฐบาลได้นำไปเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่อไป โรงเรียนบ้านโขดทรายรับมอบหนังสือและอุปกรณ์การเรียนจากภาคเอกชนตามโครงการเสริมปัญญากับบริษัททาทาสตีม ที่ห้องสมุดโรงเรียนบ้านโขดทรายนายสมชายกิมสร้อยรองนายกเทศบาลตำบลหาดเล็กพร้อมด้วยนางสาวจันทิมาจุ้ยวรมิตรรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโขดทรายและเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนและคณะกรรมการสถานศึกษาร่วมให้การต้อนรับนายศิโรโรจน์เมธมาในศักดิ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่และคณะที่เดินทางมาทำกิจกรรมส่งเสริมภาพลักษณ์องค์กรสำหรับโครงการเสริมปัญญากับทาทาสตีลเป็นโครงการที่ทางบริษัทได้ทำการมอบชั้นวางหนังสือและสื่อการเรียนรู้ประเภทต่างๆให้กับนักเรียนรวมทั้งสนับสนุนในส่วนของการบริหารห้องสมุดให้มีประสิทธิภาพโดยการจัดทำแนวการบริหารห้องสมุดเพื่อมอบให้กับทุกโรงเรียนที่ได้รับความช่วยเหลือตามโครงการซึ่งประกอบด้วยข้อมูลการจัดหมวดหนังสือการกำหนดรหัสหนังสือการเก็บสถิติผู้ใช้ห้องสมุดการกำหนดระบบการยืมและคืนหนังสือการจัดทำโครงการและส่งเสริมการอ่านซึ่งทางบริษัทมีแผนงานออกเยี่ยมเยียนโรงเรียนที่ให้การสนับสนุนรวมทั้งได้จัดหาหนังสือใหม่ๆเพิ่มเติมให้กับทุกโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอตามความเหมาะสมซึ่งโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้การพัฒนาตนเองของนักเรียนในถิ่นทุรกันดารให้มีความรู้ใฝ่รู้เพิ่มทักษะตลอดจนใช้ความรู้และทักษะในการช่วยเหลือครอบครัวและท้องถิ่นอันจะส่งผลดีต่อการพัฒนาชุมชนและสังคมต่อไป
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สี่ แปด แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ ห้า สอง
ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร